สวัสดีค่ะบัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ
สวัสดีค่ะ
แอลค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะลูกค้าค่ะเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกงยีนรวมชายหญิงนะคะ เป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต เอส พี นะลูกค้าค่ะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา สองพันเก้าร้อย บาทค่ะลูกค้าค่ะน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าค่ะ แปดสิบถึงเก้าสิบ ชิ้นนะคะ ตกต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
สามสิบ บาทนะคะ
ปาด
เป็นแบบว่าหมวดสินค้า
แบบว่า
ราคาประหยัดค่ะลูกค้าค่ะเป็นสินค้าเกรดดีนะคะ
ค่ะ อ่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋า
ประหยัดมาก ประหยัดมาก กระสอบนี้ทั้งหมดเลย ในราคา สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ
ปา
ลูกค้าค่ะยังไง
ด ตัวแรกก็รีวายเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าเห็นบ่คะสัตว์บ่คะลูกค้าจ๋าปาด
จ้า ตรงนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้
ตัวแรกก็รีวายเลยนะคะมันบ่เห็นไหม มันดำคือกันเบิดมันบ่เห็น
อ่ะไปต่อจ้าตัวแรกรีวายลูกค้าจ๋าป้าเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน
ค่ะ อ่ะ
ว่าจะเป็นแบบว่าผู้หญิงหรือผู้ชายเยอะนะคะ
ค่ะ
ตัวที่สองจ้าโอนาวีค่ะ
ปาดสะอ่อนอีหลีลูกค้าจ๋า
ป้า นางพี่ได้แล้ว ไปแล้วนะ
ได้แล้วใช่ไหมคะ
ไปแล้วนะ
โอ้ นี่เลยค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะสำหรับหมวดนี้
ค่ะ
สุดคุ้มมากลูกค้าจ๋ารวมชายหญิงว่าคุ้มแล้ว
ค่ะ
แบรนด์ยี่ห้อมีคละมา
ใช่ค่ะ
ต้นทุน สามสิบ บาทต่อตัวลูกค้าจ๋าอาเบอร์
เอา
อาเบอร์
ยื้อซื้อมาบักไก
เอ
จอมหัวซักหัวกวาบอาเบอร์นะลูกค้าค่ะอ่ะลูกค้าจ๋าสวัสดีลูกค้าทุกท่านช่วงบ่ายค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นกางเกงยีนรวมชายหญิงนะ
อ อาเบอร์ ค่ะ ค่ะ
คือคุ้มมากลูกค้าจ๋าเราให้ทั้งหมดนี้เลยจ่ายยอดเพียง
ค่ะ
สองพันเก้าร้อย บาทนะลูกค้าค่ะต้นทุน สามสิบบาทนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าสุดคุ้มมากๆ ลูกค้าจ๋าผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ได้สวดทรงองค์เอวมีคละมาเลย
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าไซส์
ใช่ค่ะ
S ไซส์ M ไซส์ L มีคละมาขาบานนะคะ ลูกค้าจ๋าขากระบอกขาเดฟมีคละมานะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าค้าเขากันมาเลยนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าค้ากันมาเลยก็ว่าได้
อ่ะ
นะคะ ลูกค้าจ๋าแต่ว่าจะมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างเปื้อนดำบ้าง
ค่ะ
ขาดบ้างเก่าบ้างลูกค้าจ๋า
ค่ะ
ประมาณการนะลูกค้าค่ะ ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าสีเข้มสีซีดมีคละมา
ค่ะ
สียีนแบบว่ายีนดำยีนน้ำเงินยีนแดงอะไรแบบนี้มีคละมาหมดเลยนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยสำหรับหมวดนี้สุดคุ้มมากๆ
ใช
ลูก่ค้าจ๋าต้นทุน
ค่ะ
สามสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
อ่าได้แรงเลอร์ค่ะ
ค่ะอ่า
ได้รีวายค่ะฟ้าแรงเลอร์ตัวนี้สวยมาก
ค่ะ
สวยเลยค่ะแรงเลอร์
อ่ะ นี่เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะ สนใจกระสอบนี้สามารถ ซี เอฟ ได้เลย อยากลุ้นเองอยากเปิดกระสอบเองลูกค้าจ๋ามีกระสอบใหม่พร้อมจัดส่งลูกค้าจ๋าราคาสุดคุ้มมากๆ
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋า สองพันเก้าร้อยบาทอ่ะ
เก้าร้อยบาทนะคะ
แก๊ปก็มาค่ะ
เรื่องไซส์เราน่าจะค้าเนาะไซส์
ค่ะ
S ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ เอ็กซ์แอล
ค่ะ
นะคะลูกค้าค่ะคาคาเขากันมาเลยนะค่ะ
อ่ะ ใช ค่ะลูกค้าจ๋าไซส์คละไซส์มาจริงๆนะคะ S M L X L คละมาเลยลูกค้าจ๋าสีเข้มสีซีดสียีนฟอกสีสนิมมีคละมาหมดเลยนะคะ
เอชแอนด์ เอ็มค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
บางตัวยังคงเป็นเนื้อผ้ายีนแต่อาจจะเป็นสีอื่นนะคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าอาจจะมีคล้ายๆกับลูกฟูกคะมาบ้างนะคะอ่ะ
ค่ะ
forever จ๋า อุ้ยแบรนด์เยอะนะ
ป๊าดแบรนด์เยอะมาก
ลูกค้าจ๋าแบรนด์เยอะเลยทีเดียว
อะโอนาวีค่ะ
อ่า โอนาวีก็ตามมาติดๆลูกค้าจ๋าสนใจกระสอบนี้สามารถ
ค่ะ
ซี เอฟ ได้เลยนะคะ
ค่ะ อ่ะใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าสามารถ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋ารับกระสอบรีวิว ซี เอฟหน้าไลฟ์สดได้เลยลูกค้าจ๋าคุ้มมากๆ
ค่ะ ได้ค่ะ
สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ลูกค้าจ๋าคุ้มจริงจริงเด้
อ่าสุดคุ้มเลยก็ว่าได้นะคะ
อ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าอันนี้ย้ำอีกรอบลูกค้าจ๋ากระสอบนี้
ค่ะ
กระสอบนี้ในราคา สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ลูกค้าจ๋าคือสุดคุ้มนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะ
แล้วก็รวมด้วยเนาะหญิงก็มีลูกค้าจ๋าชายก็มานะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋ารวมชายหญิงเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าจ๋ารวมชายหญิงไม่พอค่ะลูกค้าจ๋าคละทรงคละไซส์มาเลยต้นทุนของเขาโดยประมาณ
ค่ะ
สามสิบ บาทต่อตัวเท่านั้นจ้า
ใช่ค่ะหลากหลาย ลูกค้าจ๋าคือคุ้มมากทดลองขายได้เลยราคาก็ย่อมเยามากลูกค้าจ๋าราคาย่อมเยามาก
ค่ะ ได้เลย ค่ะ
คือแบบว่าไปทดลองขายก่อนรอบหน้าขายของผู้ชายดีมาเป็นผู้ชายล้วน
ค่ะ เอา อ่ะ ใช
ร่อบหน้าผู้หญิงขายดีมาเป็นผู้หญิงล้วนนะค่ะ
ค่ะ ใช ค่ะอ่ะ
สวยมากตัวนี้ค่ะ
ลูกค้าจ๋าลีต้นทุน สามสิบ บาท ลูกค้าจ๋ารีวายต้นทุน สามสิบ บาทอเบอร์ต้นทุน สามสิบบาท
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าป๊า
แรงเลอร์ค่ะสามสิบบาทป้า
ด สามสิบบาทป๊าด
บสวรรค์หลายลูกค้าจ๋าสวรรค์แบงอุ้ยตัวนี้สวยมากค่ะนาง
ค่ะ ยังไงคะ
นางนางน่าจะใส่ไม่ได้เพราะว่าความสูงนางน่าจะไม่ถึงนะคะ
โอ้ยเนาะวสันมา
เมื่อยเด้วะตีอ่ะไปต่อค่ะ
อ่ะแนวคนท้องแบบนี้มีคละมาไม่จำเป็นต้องท้องก็ใส่ได้นะ
ค่ะ
ใครที่มีพุงใหญ่ๆ ไม่ชอบใส่แบบอึดอัดสามารถใส่กางเกงแบบนี้ได้เลยลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋า
คุ้มมาก
อ่ะ สุดคุ้มลูกค้าจ๋า ซี เอฟได้เลยชอบกระสอบนี้สามารถ
ค่ะ
ซี เอฟ ได้เลยหรือว่าจะเอาไปลุ้นเองก็ได้นะลูกค้าจ๋าแต่ละกระสอบส่วนมากไม่ต่างกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สินค้าเหมือนกันราคาเท่ากันจำนวนชิ้นประมาณการเท่ากันนะคะ
ค่ะ ค่ะ ป๊า
แต่ว่าอาจจะแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆนะคะ
ด อ่ะ ป๊าดลูกค้าจ๋าแบรนด์ยี่ห้อหลากหลายมาก ลูกค้าจ๋าแบบว่านับไม่ถ้วนว่าเจอแบรนด์อะไรบ้าง
ใช่ค่ะ อารีวายค่ะห้าห้า
ฮ่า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 
ห้าห้าแปดหรือห้าห้าสามเพื่อตะกล่อง
โอ้ยเนาะ
ตะกล่องหาหายังนี่ ห้าห้าเก้า
ห้าห้าเก้า
อ่ารีวายห้าห้าเก้าเรายังมาค่ะนางค่ะห้าห้าเก้าไซส์
ค่ะ
L นิดนึงเนาะไซส์
อ่ะ
L ผู้ชายค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้ใหม่เลย จากต้นทุนค่ะ
สามสิบบาทค่ะ
ป้า
ลูกค้าจ๋าต้นทุนสามสิบบาทนะคะ
ด ไปสองสามร้อยได้เลยเนาะ
ลูกค้าจ๋าอ่ะแนะนำเลยลูกค้าจ๋าสนใจกระสอบนี้ ซี เอฟ ได้เลยอยากลุ้นเองอยากเปิดกระสอบเองลูกค้าจ๋ามีกระสอบใหม่พร้อมจัดส่ง
ค่ะ ค่ะ
ในราคา สองพันเก้าร้อย บาท น้ำหนัก สี่สิบห้า โลลูกค้าจ๋าคุ้มมาก
ใช่ค่ะอ่า ตัวนี้ก็เป็นของโอนาวีนะคะ
ๆค่ะ
อันที่เป็นแบรนด์ลูกค้าสามารถคัดแยกทำราคาได้
ได้
นะคะ ลูกค้าจ๋าดูว่าจะขายเอาเร็วนะลูกค้าขาเอาเร็วๆก็ประมาณ แปดสิบ ก็ได้นะคะ
ค่ะ
บางตัวก็ร้อยสองร้อยก็ได้นะคะ
ค่ะ
อ่า รีวายค่ะ
ป๊าดกระสอบนี่แหม
ป๊า ด
รีวายประมาณสามตัวสี่ตัวแล้วค่ะลูกค้าจ๋า
รีวาย ใช่ค่ะประมาณการนะคะ
อ่ะ
ลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะแนะนำลูกค้าจ๋าสนใจ ซี เอฟ ได้เลยเด้อลูกค้าจ๋าราคาสุดคุ้มมากๆนะคะ
รีวายค่ะ
สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นจ้า
ใช่ ค่ะอารีวายตามมาติดติดอ่ะลูกค้าจ๋ารีวายจ้า
ค่ะ เอา
ป้าที่โทลูกค้าจ๋า
ค่ะ
ออนไลน์ลูกค้าจ๋าให้ด่วนให้เร็วให้ไวลูกค้าจ๋าบอกได้ค่ะเอาเอารีซื่อๆสิ
อ่ะ ลีบ้าง อ่ะลีบ้างค่ะลูกค้าจ๋าลีซื่อๆค่ะ
อ๋อรีซื่อๆใช่ไหมคะ อ่ารีซื่อๆก็มานะคะลูกค้าค่ะ
อ่าไม่ต้องเติมรีวายนะลีซื่อๆนะคะ
เหนื่อยมาก
โอ้ยเนาะ
อ่ะตัวนี้ forever นะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
forever เราก็มีมานะคะ
อ่ะใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าป๊าดลูกค้าจ๋าคุ้มมากต้นทุนสามสิบบาทลูกค้าเอาไปขายตัวละแปดสิบได้
ใช่ค่ะ
ตัวละร้อยได้ร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบได้ลูกค้าจ๋าโดยเฉพาะแบรนด์รีวายนะคะใครๆก็เล่นใครๆก็รู้จักลูกค้าสามารถทำราคาขายได้เลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นให้ลูกค้าลองคัดแยกออกมาก่อนนะ
ค่ะ
คัดแยกออกมาก่อนแล้วก็อ่าลองซักดู ลองซ่อมแซมดูนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าลองซักลองซ่อมแซมดูนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแต่สุดคุ้มจริงๆลูกค้าจ๋า สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นลูกค้าจ๋า
นางค่ะ คันคายค่ะ
คันคายบอก
อ่าเข้าเป็นคายลูกค้าจ๋าตามมาติดๆเลย
อ่ะ
โอ้ยสุดยอดค่ะนางบอกได้คำเดียวสุดยอดนะคะอ่ะอันนี้แบบว่าเราก็ประมาณการเนาะเดี๋ยวส่วนที่เหลือเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ
ค่ะ คร่าวๆ ค่ะ
อ่าโอเคค่ะ ลูกค้าคะทวนรายการนะคะ หมวดนี้เป็นกางเกงยีนรวมชายหญิงนะคะ เป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต เอส พี นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา สองพันเก้าร้อย บาทค่ะลูกค้าคะน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ แปดสิบถึงเก้าสิบ ชิ้นนะคะ ตกต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆนะคะ สามสิบ บาทค่ะ เป็นสินค้าเกรด B นะคะ ลูกค้าคะเป็นหมวดสินค้าราคาประหยัดค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเข้าหาบัคได้เลยช่องทางในการติดต่อนะคะมี ไลน์ Facebook หน้าเว็บไซต์โทรสอบถามหรือว่าจะเข้ามาที่หน้างานนะคะแล้วก็ช่องทาง YouTube ค่ะฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางเป็นช่องทาง Instagram ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ